กลับมากับช่วงซุปตาปาร์ตี้ค่ะ
ครับ
และเราสองคนก็ยังอยู่ใน
ยังอยู่
บ้านหลังนี้
และก็ในชุดนี้ด้วย
ถูกต้องเดอะสตาร์8ค่ะ
วันนี้เป็นคิวของทั้ง4ท่านนี้นะครับ
วันนี้เทปนี้เป็นคิวของทั้ง4ท่านหน้าขอเสียงให้แฟนคลับทั้ง4ท่านด้วยค่ะ ผ่านไป7 วัน 7 คืน
ครับ
เราก็ยังมีเสียง
เสียงยังดีอยู่นะฮะแหมต้องบอกว่าแฟนคลับของเขาเหนียวแน่นนะรอบนี้เป็น4ท่านนี้นะครับ
ยังดีอยู่แม่ นี่
นะฮะแฟนคลับก็ส่งมาตัวแทนละ4ท่านด้วยกัน4คนทั้งหมดก็รวมเป็น16คนด้วยกันนะด้านนู้นนะครับขอเสียงหน่อย
16 สี เสื้อสีน้ำเงินของใครคะ
สีน้ำเงิน
น้องแคน เสื้อชมพูเข้มของใครคะ ชมพูอ่อน อันนี้ชอบอันเนี้ย
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน ตอบถูกปุ๊บเหมือนเดิม
มาโอน้อยออกครับหาแค่1คน
ถูกต้อง
ที่ตอบว่าข้อไหนไม่ใช่อันซีนของ4คนนี้
เจ้า
รับของรางวัลจาก4ซุปเปอร์สตาร์นี้นะคะโดยเลือกเพียงหนึ่งเดียวที่อยากได้
เข้าใครคนแรก
ครับผมเริ่มกันที่แคน
จะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนมีฉายา
เยอะเลย
ตอนบ้านจะมีแคนไข่ดำครับ
ใน แคนไข่ดำ
โอ้โห
ฮั่น
เพราะอะไร
ทำไมที่เป็นแคนไข่ดำ
คือตอนอยู่ในบ้านเนี่ย
อาบน้ำด้วยกัน
ใช่อยู่ด้วยกันก็เห็นทุกอย่าง เดี๋ยวก่อนฟังให้จบครับที่บอกว่าเห็นทุกอย่างเนี่ยหมายถึงเห็นทุกการกระทำเวลากินข้าวหรืออะไรอย่างนี้
ขยายตรงคำว่าไข่ดำครับ
เอาแคนนะพี่รู้จักว่าเขาชื่อแคนไอ้ไข่ดำมันมาจากไหนอะ
อ๋อจะใจร้อนสิครับ คือคำว่าไข่ดำเนี่ยมาจากแคนเขาชอบกินไข่เยี่ยวม้าครับ ใช่แล้วเหมือนแคนเขาไปเอ่ยปากไว้แล้วต่อจากนั้นมาทุกวันเนี่ยก็มีไข่เยี่ยวม้าเข้ามาให้กินทุกวันเลย
ในบ้านนะฮะ
ใช่ครับ
กินทำไมถึงชอบแคนมันถึงชอบไข่เยี่ยวม้าเพราะว่า
คือที่จริงชอบที่เชียงใหม่ครับคือเรากินประจำเลยทุกวันเหมือนกับมันติดไปเลยพอไปกินวันแรกปุ๊บแล้วอร่อยเราก็เลยกินทุกวันทุกวันก็เลยติดไปเลยชอบ
ก็เลยเป็นที่มาของ
แคนไข่ดำ
แล้วที่บอกว่า แคนนางสาวไทยคืออะไร
อ๋อฉายานี้
คืออะไร
คือจริงๆพี่แคนเวลาเขา ไปที่ไหนเวลาไปเดินห้าง
ครับ
พี่แคนเขาจะแบบพี่ห้ามสาธิต
โอ้
เดี๋ยว
เจอคนนะครับไม่รู้จัก
ไอ้นี่ศัตรูเยอะนะ
เดี๋ยวตอนเราเนี่ยหั่นตายแน่
ตอนฮั่นนี่คือ7 คนลุมอ่ะบอกตรง
เป็นไง
ไม่รู้จักกันครับ
ไม่รู้จักกัน
เดินมา มองตาปุ๊บ
นึกออกนี่นึกออกมารยาทงาม
ใช่ครับมารยาทงามมาก
รู้จักกันไหม
ไม่รู้จักครับแต่
คือเหมือนไปเดินห้างแล้วเขาจำได้เขาจำพี่แคนได้ครับเขาก็มองอย่างนี้ใช่ไหมพี่แคนเห็นเขาจะหันไปแล้วก็
เวลา2 ชั่วโมงไม่ต้องไปไหนเลย
อยู่งั้นแหละ
สวัสดีครับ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 อยู่นั่นอ่ะคนอื่นก็ เดินตามคอย
ต้องคอยสวัสดีตามอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
เรียกได้ว่าเดี๋ยวก็ลงสมัครได้เลยเดี๋ยว
ลงสมัครได้ปีหน้าลงเลย
ก็เลยเป็นคำถามอันซีนข้อแรกนะครับแคนมีฉายาว่านางสาวไทย จริงหรือไม่คิดให้ดีนะครับข้อนี้นะครับผม
เอาแล้วนี่อำเล่นหรือเปล่าของจริงนะดูดีๆนะ
ผมอ้าว ต่อไปเฟรม
ค่ะ
คนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารัก
มาก
นะครับผมแล้วก็อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นไงให้เมาส์
ให้เมาส์คนนี้เป็นไง
น้องเป็นคนสะอาดครับดูจากผิวพรรณครับ เป็นคนรักโลกทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าน้องเป็นคนรักโลกครับ
รักโลก
จริงครับจริง
ประหยัดน้ำได้ก็ประหยัด
ใช่ครับ
ประหยัดน้ำ
น้ำไม่อาบ
ไม่อาบน้ำหรอ
น้ำไม่อาบครับ
อาบครับแต่อาบน้อย
อาบค่ะพี่แต่ว่าอาจจะอาบน้อยนิดนึง
อาบน้อยนิดนึงอาบเร็วไหม
อาบเร็วค่ะ
พี่ก็อาบเร็ว
ค่ะ
ทั่วไหม
ทั่ว
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ได้
เท่าที่เห็น
ข้างบน
ข้างล่างอ่ะ
หนูถือว่าเบา
เป็นคนที่แบบรักษาความสะอาดเพื่อนๆบอกเขาว่าเขาชอบเล่นมุกนะ
มุก
แต่แป๊ก
เก่งต้องบอกโอ้ที่สุดอะว่ะ
จริงๆจะจัดอยู่พวกเดียวกับสต็อปใช่ไหม
ยังไง
อย่างวันนั้นไปออกรายการนะครับก็พูดถึง MV ของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ย คือจริงๆแล้วคือมันเป็นจังหวะที่แบบไม่มีใครเล่นมุกกันเพราะว่ามันแบบเวลามันต้องเร่งๆแล้วคนอื่นต้องแบบพูดต่อ
โดยตรงเลย
เวลามันจำกัดอะไรเงี้ยครับแล้วน้องเขาก็แทรกเข้ามาว่าเนี่ยพระเอก MV ของหนูนะคะแบบหน้าตาไหลมากเลยค่ะ
หน้าตาไหลมาก
ทุกคนก็
ใส่อะไร
ไหลโดนจอค่ะรอโดนใจค่ะ
แล้วทุกคนฟัง
ไหลโดนจอ
รอโดนใจ
แต่ในขณะที่เล่นคือหน้าตาของพระเอกอีเวนหนูไหลมากเลยค่ะทุกคนนิ่งเหรอ
ใช่อะไรนะ
ทุกคนแบบ
อะไรอ่ะทุกคนงงเฮ้ยอะไรเฟรม
ใช่
มุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดไง
แล้วเขาก็รีบเล่นเลย
ต้องรีบเล่นกลัวไม่ฮาค่ะ
เขาบอกว่า
สรุปเงียบกริบเลยค่ะ
ต้องโทษคนรอบข้างไงไม่ช่วยตบไง
ใช่ค่ะ
หมายถึงตบเขาหรือตบมุกครับ
ตบมุก
แต่ว่าสังเกตดูใบหน้าเขาไหม แล้วมาดูหน้าเราเป็นไง
ต่างกันเยอะ หน้านี่คือว่าอันนี้คือกลั้นประสบการณ์
คือแบบว่ามัน
ทำนา
คือโดนแดดโดนอะไร
ทุกอย่าง
ใช้น้ำใช้อะไรล้างไหมปกติ
น้ำมะพร้าวอ่ะ อย่างนี้เลย
ตอนล้างนี่นั่งอยู่หรือนอนอยู่
นั่งก่อน
นั่งก่อน
แล้วค่อยนอน
แต่ว่าน้องเฟรมเนี่ย
ทำไม
เห็นหน้าใสๆแบบนี้ดูหน้าเขาใสไหมใสไหม
เนี่ยหลังจากอัดพี่จะถามเคล็ดลับว่าเอาอะไรล้างหน้าหน้าใสมากเลย
น้องเฟรมบอกสิครับว่าหนูใช้อะไรล้างหน้าครับ
ก็ปกติกลับไปแต่งหน้าเยอะใช่ไหมคะ ก็ดึงขนตาอะไรเสร็จแล้วปุ๊บก็เช็ดหน้าค่ะ พอเช็ดปุ๊บหน้ามันมันใช่ไหมคะ ก็ใช้น้ำยาล้างจานล้างหน้าค่ะหน้าจะได้หายมัน
ยังใช้อยู่
คุณรู้ไหมครับว่าเขาใช้น้ำยาล้างจานล้างหน้าเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรอ่ะ
มันขจัดคราบมันครับ
คนจะเคยดูนะคะโฆษณาของน้ำยาล้างจานจำได้เอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดใช่ไหมคะ
หน้ามันก็เอียดเอียดเอียดเลยนะ
ตามเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว
และนี่คือที่มาของ unseen ข้อนี้นะครับน้องเฟรมเคยใช้น้ำยาล้างจานล้างหน้า
คือ โอ้
เอาดิเอาดิ
แฟนคลับนะแฟนคลับปรึกษาหารือ
คนต่อไปครับ
เขาเคยร่วมงานกับหนูนะ
ครับผม
เป็นคนที่ฝีไม้ลายมือการเต้นไม่ธรรมดา
ใช่แล้ว
ฮัช
ใช่นะ
เต้นดี
เป็นไงครับเพื่อนๆ ดูน้องฮัทเต้นแล้วเป็นไงบ้าง
นิสัยส่วนตัวเป็นไงคะ
ครับ
ไอ้เนี่ยเผาคนเดียวเลย
ดีดีดี
เผาคนเดียวเลยยืนด้วยต้องยืนต้องยืน
บอกแล้วอะไรที่มันไม่ดีอยู่ที่นี่หมด
ฮัทเป็นไงบ้างครับ
ฮั่นเป็นไงบ้างฮั่น
ในเมื่อชื่อฮอนกคู่เหมือนกัน
เออ
จริงๆ ผมชอบคำหนึ่งมากครับ
ครับ
คำนี้น้องสมายจะพูดบ่อยครับ
พูดว่า
ความสุขของฮัท
ความสุขของฮัทมีหลายประเภทไหมคะ
มีหลายประเภทครับ
ประเภทที่หนึ่ง
ประเภทที่หนึ่งถ้าคุณยังฟังเรื่องราวไม่จบคุณจะไปไหนจากเขาไม่ได้เลย
ใช่ครับ แสดงว่าถ้าเขาเล่าอะไรเรื่องหนึ่งอย่างเช่นเรื่องไปทานข้าวที่ไหนมาเนี่ย
สมมติ
ให้จบ
ผมคุยกับพี่พันธ์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
คุยกันอยู่ตรงนี้ปุ๊บสมมติผมเป็นฮัทคุยพี่บอกไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่เดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ
ไป ห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฟังต่อ
ระหว่างนั้นพี่เดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ
กลับมา
พี่ไปยืนคุยกับพี่ตุ๊กกี้อยู่
ครับผม
แล้วฮัทเดินมาเห็นพี่ยังไม่เข้าห้องน้ำมา ยกตัวอย่างไงเหมือนอยู่ในบ้าน
เป็นคนที่เขาเรียกว่าไง
ฮัทบอกฮั่น
เป็นคนที่เล่าอะไรอะไรต้องทำให้จบไงพี่มันคาราคาใจไงข้อที่สอง
ข้อที่สอง
มีครับมีครับ
นี่
ข้อที่สองมีครับ
ข้อนี้
ข้อนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ครับ
ครับผม
ความสุขของการอาบน้ำครับใช่เพราะว่ามีวันหนึ่งครับ มีวันหนึ่งเนี่ยยัง
ยัง
มีวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักประมาณเที่ยงคืนแล้วครับพวกเราก็ล็อกห้องกันละกะว่าเอ้ยวันนี้นอนแค่นี้ฮัทไม่กลับอะไรครับควรจะนอนคอนโดสักพักเคาะประตูปังปังปังเอ้ากลับเหรอกลับมานอนนี่เหรออ๋อเปล่าพี่ครับ ผมกลับมาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปนอนคอนโดผมก็สงสัย
อะไรอ่ะ
บ้านไม่มีห้องน้ำเหรอ
ทำอะไรตามใจ
ความสุขอยากจะมาอาบที่คอนโด
หมดทั้งมวลก็คือความสุขของฮัท อย่ามาเถียงอย่ามามีปฏิกิริยาอย่ามาแอะอะความสุขของฮัท
แต่สิ่งหนึ่งที่หนุ่มคนนี้มีคือรักการเต้น
ใช่นี่แหละจะบอก
ไหนลองเชิญสิครับเห็นบอกว่าชอบเต้น
มา
ถ้าพูดเรื่องเต้น
ถ้าพูดเรื่องเต้น
ไม่พูดถึงเขาไม่ได้
ไม่ได้ คนคนนี้
เดินดีๆไม่เป็นแล้วไง
ต้องบอกว่าถ้าเอาฮัทมาโชว์ไอ้บางคนมันร้อนเผาแล้ว
เห็นไหมขนาดเดินออกมาจากที่
อะไรมา เห็นไหมล่ะ
เวลาไปโบกแท็กซี่
นี่ว่า battle กันเลย battle คือเริ่มจากฮัทก่อน
แล้วก็ส่ง
ฮัทจะพูดฮัทส่งไปฮั่น ต่อไปฮั่นส่งให้ใครแล้วแต่พี่ถอดรองเท้าแล้ว เพลงมา
เขาทำเป็นท่าเต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับทึบปั๊บปั๊บ
สวัสดีครับ ปั๊บ สบายดีไหม ไม่สบายดีไหม
โอ้ยกำลังจะเล่นเลยเล่นเลยอ่ะ
เนี่ย บอกหลายครั้งแล้วบอกหลายครั้งแล้วอย่าไปสนิทกับเขาพอสนิทพวกเขาชอบอำแบบเนี้ย
เก่งนะเก่งนะเขาเก่งนะ
เก่งๆมีความพยายามสูง
นะครับผม
เลยเอาล่ะมา unseen ของน้องฮัทบ้าง
ครับผม
unseen ข้อ3ของฮัทคือ
ฮัทเขาเป็นคนชอบใส่ถุงเท้าคนละข้างและ ข้างละสี
เดี๋ยวก่อน
น้ำหอน
คนที่ใส่ถุงเท้าสองข้างไม่เหมือนกันต้องเป็นคนมีความมั่นใจสูงมาก
นะ คนละข้างและที่สำคัญข้างละสีด้วยนะ
คิดว่ามันไม่เหมือนใครดีครับมันเป็นสไตล์
เป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์ไม่เหมือนใครดีต่อไปนี้แฟนคลับจะซื้อถุงเท้าให้ซื้อคนละข้างนะคะ เอาล่ะน้องฮัทเชิญฮั่นอยู่ค่ะ